รถมาดูมาส่งน้ำเฉยๆลูก นอนนอนนอน นอน นอนเข้ามาดิเข้ามาดิจันเจ้าว่าเข้ามาดิดูดู เออ เออ เออโอ้ สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดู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 จันเจ้า ดูจันเจ้าทำอะไรจ้าเอตรัม จันเจ้าจะนอนโชว์เหรอ ฮะ จะมานอนโชว์เหรอ ฮะ อะไรวะเห็นย่าจับกล้องมานอนโชว์เลย นอนหลับเหรออ่ะนอนหลับหลับหลับ เห็นเล่นอยู่ดีๆอะไรอย่างนี้ ฮะ อ่ะหลับตาเหรอหลับตาหลับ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  ดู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 ว่าจะนอนหรือเปล่าโอ้อยากเล่นอยากเล่น ดูเขาเล่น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  โอ้ ทุ่มเนี่ย ยังหา จังหวะไม่ได้ยังหาจังหวะไม่ได้ จะนอนจริงหรือจะนอนเล่นนี่เอา จะนอนจริงๆหรือจะนอนเล่นทุ่มโอ้ มาเล่นใส่กล้องให้ย่าเหรอ ดูว่าจะหลับหรือเปล่า ดูตาดูตาดูตา ดูตาโต เวลาทำท่าตาเล็กตาน้อย คานมาค่ะคานมาคานดูคาน ดูจันเจ้าจะคาน เอาดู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 จะนอนอะไรดำโด่งอย่างนั้น ดู เอา เอา เอาท่าไหนเอาโอ้ย ไม่ยอมนอนค่ะไม่ยอมนอน นอนเล่นเฉยๆเอาเอาขึ้นมาอีกแล้วเอาขึ้นมาอีกแล้ว เอาขึ้นมาอีกแล้วดูดูดูทำค่ะดูทำ ดูทำ ดู ท่าอะไรอย่างนี้ โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สงสัยกลัวย่าไม่ได้ภาพเด็ดๆแล้วมั้งนี่ เล่น หลับแล้วค่ะหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว ให้จันเจ้าหลับก่อนนะคะ โอ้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  โอ้ โอ้ รดน้ำมาค่ะรดน้ำมาน้องตื่นเลย จันเจ้าลุก ขึ้นเลย ได้ยินเสียงรดน้ำมานะคะ จันเจ้าบอกว่ากำลังนอนอร่อยอร่อยเลย เออไปถามแล้วไปถามแล้วบอกว่า รดน้ำเข้ามาทำไมหนูกำลังหลับเลย กำลังงัวเงียงัวเงียอยู่ นะ อ่ะนอนลูกนอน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 รถมาดูมาส่งน้ำเฉยๆลูก นอนนอนนอน นอน นอนเถื่อม นอนต่ออีกแล้วนะคะ น้องฝนมาปลุกค่ะน้องฝนมาปลุกดูสิมาปลุกให้จันเจ้า จันเจ้าจัดการเลย บอกว่าจันเจ้านอนอยู่ดีๆมาปลุกทำไม เอาจัดการเลย ไปแล้วไปแล้ว คอเอียงไปแล้วนู่นนู่นนู่น นู่น คอเอียงแล้วอ๋อ
ลุ่มว่ะ มันตูมันลุ่มลุ่ม มันอุ่น มันลุ่มลุ่มได้นี่
อ่ะนอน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 พี่ฝนไปแล้วนอนเลย นอนแล้วเลยพี่ฝนไปแล้ว ดูเนื้อหนังดูเนื้อหนัง ดูเนื้อหนังสิ เอาเลยนอนเลยลูกนอนนอนนอน
โอ้ให้ทำเจ้าโอ
เออ้เออโกรธพี่ฝนแล้ว บอกสิโกรธแล้ว พี่ฝนมากวนโกรธแล้ว เออโกรธพี่ฝนแล้ว เอาเลย
ห้อย ห้อยนี่ห้อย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 
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเจ้าบอกว่าจุ๊บก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไหนจะฆ่าไหม กำลังเออ
สวัสดีค่ะสวยๆเร็วเน่เน่เน่กล้วยเน่กล้วยเน่
ไปโลแล้วไปโลแล้วดูดูเก้าอี้ยาเด้อเก้าอี้ยาเด้อ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะสวยๆก่อนค่ะ
ดูจะฆ่าหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะสวยๆก่อน ค่ะสวยๆก่อน
อันไหนจ้าก็ลูกจ้าก่อน จ้าก่อนแล้วจ้าก่อน กดพี่ฝนแล้วไม่จ้าไม่เจอแล้วกินอย่างเดียวไม่กินด้วยคายทิ้งแล้ว บอกว่าจ้าไม่หิว ไม่ต้องมาจ้าเขาว่าอย่างนั้น ไปแล้วไปแล้วจะไปเล่นเก้าอี้ จะไปเล่นเก้าอี้
กระโตนในสั่งแต่กระโตนในวัดดีค่ะวัดดีค่ะสั่งแต่กระโตน
จันเจ้าบอกว่าโกรธแล้ว โกรธแล้วไม่ต้องมาสั่ง นี่เก้าอี้ย่าด้วยนะ เอาขึ้นมาขึ้นมาเอา
เอาเอา
เอาขึ้นมาเร็วๆ
เอา
ขึ้นมาเอา
เอา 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 เอา
ท้าทายเหรอพี่ฝนท้าทายเหรอ
เอา
ท้าทายเหรอ
เอา
นี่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  ไหนจ้าใหม่จ้าใหม่ จ้าใหม่สวยๆเดี๋ยวจะให้กินแตงโมจ้าใหม่ ไปแล้วโกรธโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้ว ตัวแค่นี้ก็รู้จักงอน โอ้
เอาเก้าอี้ใส่มันเลยเอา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 
ยกหัวใส่อีกนี่เข้ามาดิเข้ามาดิจันเจ้าว่าเข้ามาดิดูดู เออ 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 โอ้
อ่า
ดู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 ยังสนใจอยู่ยังสนใจอยู่เออ
เนี่ย
เออ เออเออเจ้าบอกว่าไปแล้วไม่เล่นด้วยดีกว่า ไม่เล่นด้วยแล้ว พี่ฝนเข้ามาเลยถ้าเก่งน่ะ ใช่ไหมเจ้า
ครับก็มาดิครับ
เข้าไปเลย เข้ามาหาจันเจ้าสิ นี่ นี่ พี่ฝนเข้ามาหาจันเจ้าสิ จันเจ้าจะเล่นด้วย ดูมือดูมือดูมือไม่ยอมไม่ยอมจะเอาเก้าอี้ให้ได้
มืออะไรอาตู้กระดิ่งตู้
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม หืม อร่อยไหมคนสวย
กินเลยยาย
ไม่กินหรอกอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินย่านป้อนแต่เช้าแล้ว ไม่ต้องเลยเก้าอี้นะไม่ต้องเลย ไม่ต้องยุ่งกับเก้าอี้อ่ะนอนนอนนอน นอนลูกนอนนอน จ้าจ้าจ้า ดูเด็กหญิงจันเจ้ากว่าจะนอนได้ กว่าจะได้แต่ละท่าเนี่ยโอ้ จะเอ ดูมือน้อยๆดูมือน้อยๆ ดูตาดูตา ดูมือน้อยๆ เด็กหญิงจันเจ้า วันนี้พี่ดาวไปเที่ยว จันเจ้าอยากไปเที่ยวกับพี่ดาว จุ๊บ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  โอ้อ้วนมากนางอ้วนมาก โตเกินวัยเด็ก จะปีนรั้วอีกแล้วจะปีนรั้วอีกแล้ว ทำอะไรอย่างนั้น เอาเสียงหน่อยสิเสียงหน่อยสิ ขอเสียงหน่อย ไหนเสียงทำยังไงเสียง ไหนขอเสียงหน่อย แล้วขอเสียงหน่อย เอาหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จันเจ้านอนแล้วก็ตื่นแล้ว ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ